สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพัฒนาการ Improvise ให้ดีขึ้นด้วย lick ของ Sonny Rollins กันนะครับสำหรับคลิปแรกของ Sonny Rollins นะครับก็จะเป็น lick ของทาง major นะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยครับว่า lick แรกเป็นประมาณไหนครับ และทีนี้เราจะเอา lick แบบนี้นะครับไปพัฒนาการ Improvise ของเรายังไงนะครับ ในหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมานะครับ ก็มีไอเดียนะครับหลาย ๆ แบบนะครับในการนำไปใช้พัฒนาการ Improvise นะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองแชร์อีกไอเดียหนึ่งนะครับในการเอาไปซ้อมนะครับผม โดยไอเดียนี้นะครับจะเอา lick ตัวนี้นะครับมาเล่นต่อกันนะครับ โดย lick ที่ผมเอามาเล่นให้เพื่อนๆดูเมื่อสักครู่นะครับ มันจะเป็น lick แบบ 2 บาร์นะครับ แล้วเราจะเล่นมันซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยครั้งนี้จาก 2 บาร์ก็จะกลายเป็น 4 บาร์นะครับ เพื่อนๆลองไปฟังกันดูครับว่าถ้าเล่นต่อกันจะเป็นยังไงครับ เพื่อนๆก็จะได้ eighth note นะครับผมเต็มห้อง 4 ห้องเลยนะครับ แล้วรอบนี้นะครับเราจะมาตัดบางตัวออกไปขณะเล่นนะครับ โดยเพื่อนๆเลือกตัดตามใจชอบเลยนะครับ เพื่อสร้างทำนองที่เพื่อนๆคิดว่ามันเหมาะสมนะครับ ลองไปฟังกันดูครับว่าจะออกมาประมาณไหนครับ เริ่มพอเห็นภาพไหมครับ และทีนี้เพื่อนๆสามารถเพิ่มความยาวของมันไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองเล่นให้กลายเป็น 8 บาร์ดูนะครับ ว่ามันจะกลายเป็นแบบไหนนะครับ ด้วยไอเดียการฝึกซ้อมประมาณนี้นะครับ ก็จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ สามารถพัฒนาการ Improvise ของเพื่อนๆนะครับ ให้คล้ายคลึงกับ Sonny Rollins ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งนี้นะครับผมก็ไม่ได้เอา lick มาให้เพื่อนๆแค่ lick เดียวนะครับ คลิปนี้ก็จะมี 7 lick เหมือนทุกครั้งนะครับ เราลองไปฟัง lick ที่ 2 กันดูครับว่าเป็นประมาณไหนครับ เราลองไปฟัง lick ที่ 3 กันดูครับว่าเป็นประมาณไหนครับ เราลองไปฟัง lick ที่ 4 กันดูครับว่าเป็นประมาณไหนครับ เราลองไปฟัง lick ที่ 5 กันดูครับว่าเป็นประมาณไหนครับ แล้วเราลองไปฟัง lick ที่ 6 กันดูครับว่าเป็นประมาณไหนครับ เราลองไปฟัง lick ที่ 7 กันดูครับว่าเป็นประมาณไหนครับ ครบ 7 lick แล้วครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียไปซ้อมพร้อมกับได้ lick ไปซ้อมด้วยนะครับ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ